สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยไปหาหน่อไม้มาแล้วทุกคน เบิ่งแน่ มีหน้าดงหน่อไม้นะ สิแกงง่ายนี่นะ มีฮอดง่ายดอก จักหน่อยนี่ก็แกงแหละ บ่ได้แกงง่ายดอก หน่อไม้กะมันเยอะแห้งแล้งทุกคนเอ้ยนะ แข็งได้ บ่ได้อ่อนคือหน่อไม้ฝนตกห่ำได้ แกงเสิร์ฟผักสะแงงแซ่บๆ นี่นะ จักหน่อยไปหม่าข้าวเด้อล่ะเด้อ หม่าข้าวเบือนะ จักก่อนทุกคนบัดนี้ ป๊าบ เสียดายเด้อล่ะ เอาก่อนเด้
มันแข็ง ไม่เอาก็ย่านะ
แข็งซะเด้นะ มันอ่อนอยู่ ได้อยู่เด้ เพิ่นไปเอาอันมาจักทุกคน ป๊าด เห็นบ่ คือสิแซ่บเนาะ
เปิดท้องเฮานะ
จักเยอะๆ แนวนี้โลดบ่ คือสิหวานทุกคน
หน่อไม้ขาว
หน่อไม้ไทบ้านเลยทุกคน หน่อไม้ขาว ภาษาไทยเอิ้นหน่อไม้ที่ดูว่าหน่อนางดินทุกคน แกงหน่อนางดินมื้อนี้นะ เสิร์ฟผักสะแงง หาเมื่อวานนี้มันมีได้ทุกคนหั้นนะ ก็เลยหาใหม่แถวเครือบ้านนี่ ใกล้ๆ บ้านนี่ ผัดได้จับจือ ป๊า จั่วๆ เบิ่งดู จักกะจั่วๆ แท้ใดนะทุกคน คักขนาดทุกคน โอ้โห ไปพอทุกคน
ปลานี่ก็พอแกง
หาเครื่องมาแกงก่อนทุกคน ส่ำนี้ทุกคน ตอนนี้เฮากะ โอ้ เปิ้นอันนี้เนาะ ทุกคน นี่เฮากะกะเกียมเครื่องแกงหน่อไม้ อันนี้บ่แม่นได้เสิร์ฟแกงหน่อไม้ อันนี้สิโละกินทุกคน ผักธรรมชาติ ข้อยเก็บมาโละกินลองเบิ่งสิ กินแต่เก่าสีส้มๆ กะนี่กะเห็ดกะตั้น เห็ดหูหนูที่เฮาแช่เว้นนะทุกคน เห็ดหูหนูแห้งอะนะ มันยังทันได้เปื่อย บัดมันเปื่อยนี่ก็เต็มถ้วยนี่แหละเนี่ย อันนี้คือผักสะแยงนาทุกคน ผักสะแงงทุกคน บ้านเฮานะ ภาษาไทยเอิ้นว่าผักสะแยงบ่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ นี่ ໝາກບວບທຸກຄົນເດ້ ແກງແຊບໆກ່ອນມື້ນີ້ເດ້. ເດ້ ໜໍ່ໄມ້ທີ່ເຮົາຕົ້ມເວັນ ນ້ຳຟົດບຸຍໆໆໆເລີຍເດ້. ເຮົາຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ໄວ້ເລີຍ.
ຢ່າເຮັດພີເລີ
ເຮັດນ້ຳມະກູດໂຊດາກິນ. ມີຄົນແນະນຳວ່າເປັນໄຂມັນລະ ໃຫ້ກິນນ້ຳມະກູດກັບໂຊດາ ນ້ຳແຂງພ້ອມ. ເຮົາກໍເລີຍຊອຍມະກູດໃຫ້ມັນເປັນເປ້ງນ້ອຍ
ໆ. ສະບາຍດີແຫຼະ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີກະ.
ຊອຍມະກູດກ່ອນທຸກຄົນ ສຸກແລ້ວເອົາມະກູດ. ກູດມາໜຶ່ງ. ນີ້ຫັ່ນເປັນແວ່ນໆ ແລ້ວກໍເອົາລົງ. ໂอ๊ຍ ບໍ່ແມ່ນ ນ້ຳແຂງລົງກ່ອນ ມັນຈະກິນຍາກ. ນ້ຳແຂງຫຼາຍໂພດບໍ່ລະ?
ຈັກແຫຼະ ມີຫູໄດ້ ມີໄດ້ບີບບໍ່ຊະ?
ນ້ຳແຂງຫຼາຍໂພດ. ໃຊ້ມືໂລດທຸກຄົນ ຕົວເອງກິນເອງ. ໄຂໂຊດາ. ໂອ້ ซ่າ. ໄດ້ບໍ່? ຢ້ານກິນບໍ່ໝົດ. ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່ນໍພີ່ນ້ອງ? ຊິເອົາໄວ້ກິນມື້ອື່ນ. ບໍ່ໄດ້. ກຳລັງຕຳເຂົ້າເບີທຸກຄົນ. ຊື້ເຂົ້າເບີທຸກຄົນ.
ໂອ້ ຈະໜ້າກະຈາມໄກ່ນີ້ແຫຼະກິນນະ ໂຕດູ.
ພໍ ຄືໄກ່ບາດນີ້ນະ.
ຍັງແຈ້ງຢູ່ເນາະ ແຈ້ງ. แกงหน่อไม้ทุกคน อาหารหลัก ก็มักกินแนวนี้ทุกคนเอ้ย คันว่าเสิร์ฟอันอื่นกะ ปลาก็มีอยู่ แต่ว่ามีเยอะ
เบิดละสะปลานิล
ยัง
เอาปลานิลมาปิ้งพร้อมเนาะ เอาใหม่ ค่อยมาตำข้าวเบอเอ้ย แล้วก็เอ้ยแกงมันแซ่บ เจอหมดนี่เลยบ่นี่นะ
มันมีเยอะเผ็ด
ทุกคน พาไปเบิ่งบาดที่เฮาปรุงพุ้นแหละทุกคน ไป ตำข้าวเบอก่อน ตำ
เด้ อันนี้กะเฮาเต็มไว้แล้วแหละทุกคน
คือมีต้ม เพราะมันสุกๆ
แกง
จืดๆ โลด
อันนี้กะผักเฮาโละไว้แล้วแหละ เด้ หน่อไม้อันนี้กะ อันนี้มันเป็นหน่อไม้น้ำแห้งปลาทุกคน หม้อมันก็เลยคือเปิ้น จืดคักเลยทุกคน
นี่ทุกคน บัดนี้เฮาก็สิมาเสิร์ฟหมากพริก หมากพริก
ใส่หมากเผ็ด หมากเผ็ดดิบก่อนทุกคน
นี่เทาะลง
บ่เสิร์ฟก็อย่าลูโดดเสิร์ฟ เออ เสิร์ฟหมดโลด
เพราะว่าหมากพริกมันมีเยอะเผ็ด เออ หมากเผ็ดมันมีเยอะเผ็ด
ทุกคน โคใหม่เฮากะสิหอมๆ แหน่จักหน่อยทุกคนนะ แต่กะพอโอเคอยู่ เพราะว่าบ่ได้หลายคน
อย่าตำแฮงก็ย่านจุ้ยเฮาตา
อันนี้ข้อยผัดเอาเห็ดหูหนูลงเลยทุกคนนะ อันนี้หมากขังแคน เอาหมากขังแคนมาก็เลยเสียดาย ย่านมันเน่าถิ่มนะ ก็เลยเอาเสิร์ฟแกงหน่อไม้เลยเด้ ข้อยลืมอัดให้เบิ่งตอนเอาเห็ดหูลงไป นี่เป็นตาแซ่บแล้วทุกคน เป็นตาแซ่บแล้ว รีวิวโคเลยเดี๋ยวนี้นะ มีส่ำนี้แหละทุกคน โคก็ได้ โคเคอทางมันก็เลยเปิ้นแน่
ทุกคน ตอนนี้ข้อยก็ตำข้าวเบอแล้ว และฮอดคิวเอ้ยแล้วทุกคน เอ้ยสิแกงได้บาดนี้ได้ทุกคนเอ้ย นี่
เอาน้ำมาเสิร์ฟข้าวเบอก่อน
คือมีเทาะลงรถ
มันก็มีเปื่อย คน
เอาคือมันคักๆปานนั้นพุ่นบ่
เออ คลุกเคล้าเข้ากันก่อนนะทุกคนนะ
บัดนี้ก็ทาให้เข้าเบอร์ในแล้วก็
ปรุงก่อน
เอาอันนั้นลง เอาอันนี้ลงทุกคน
อะไร
ผักอันนี้ เอาปลาร้ามาใส่
มันมีบ่อนว่างทุกคน ใส่ปลาร้าก่อนนะ หรือว่าปลาแดกบ้านเฮาอะไรทุกคน ปลาแดกนี่กะ มันมีเยลโล่ก็เลยสู้หลายเลยจะนั่น ปรุงแล้วก็ นี่คือแป้งนัวนะทุกคนไม่ได้หลายดอก เพราะว่าเขาเสิร์ฟเนี่ยแล้วนะ
ผงนด
นี่คือเกลือ
เฮาเสิร์ฟตอนต้มเยอะมันจืดไว
คนก็ เขาสิเอาอัน นั้นลงก่อนทุกคน เขาสิเอาโบบลงก่อน อันนั้นท่าเอาลงน้ำหลัง คน ทางมาโบบแล้วก็ยอดมันแล้วก็มา
หมักมัน
สูตรไผ่สูตรมันเลยทุกคน
สูตรเอ้ยค่อยสูตรมั่ว
คนเลยนะ
อาดเว้นแบบนี้กะ
เราก็สิมาปิดฝาก่อนนะทุกคนนี่ ฝาไว้
แล้วก็จะรอ
เราเบิ่งก่อน รอให้มันเปื่อยแม่จะก่อนไปเจ้าเบิ่งแม่
นี่ทุกคนมาไหว มาไหว ลุงเพิ่นเอามาแต่บ่อนเอาไม้ นั่นเลย มาไหวซุกแซ่บๆเลยทุกคน แล้วละบอ
เสื้อน้ำตาลเนี่ย มีพ่อผงชูรส ผงชูรสนี่ก็ใส่หลายแซ่บหลายอีกเลย ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะ
ผงมหาสจัน
สีสันมันนะ สีสันมันน่ากินมากทุกคนนี่ นี่
อือหือ
ยังทันได้ใส่สะแยงเลย ผักสะแยงนา ผักสะแยงนา
อันนั้นเปิดแล้วบ่ข้าวเบอร์
ก็เบอร์นะเปื่อยแล้วแต่ว่าเสือมันดิ
มันทีเหรอ
มันเทศ นบแล้วไหม
อะไรวะ
มันเทศ
มัน
เยอะแบบเปื่อยๆเด้อ เอาลงเด้อ
ได้หมด บ่ได้ยาก
คน สะแงงนาทุกคน เฮาสิปรุงแล้วเด้ทุกคนเอ้ย
เอาลงเลย กุ๊บ
สะแงงนาลง
หอมเตะ ดังตุ้ยๆ แล้วจักหน่อยกะ
กลิ่นมันยังไม่ออก ทุกคน สะแงงนานะ หอมเด้ เฮาสิอัดไว้หน่อยนึงทุกคน ประมาณ 2 นาที
สุกแล้วทุกคน
นี่สุกแล้วทุกคน เปื่อยแล้ว ไป ปรุงนะ
บรรยากาศกะเด้ทุกคน คือแบบว่าแดด แดดมากๆ เลย แดดแรงมาก
เอาไปนี่
อะไร
มา เอามาเบิ่งตา
คือเอาไปนะเลย เอาอันนี้ตั้งไว้นี่ก่อนทุกคนเอ้ย
ตักใส่ถ้วยก่อนทุกคน ถ้วยใบบักใหญ่
นี่ทุกคน
ทุกคน
ว้าว พอนะ
ไป อัดเลยทุกคน ก็ปิดฝาไว้นะคะ
เอาจานก่อนนะ ใบหนึ่งบ่
กินผู้เดียวด้วยนะ
กินข้าวกันทุกคน
ตั้งกล้องเลยทุกคน
ทุกคน
โอเค ทุกคนมาเด้อกินข้าว สุกแล้วได้ทุกคน
กินก่อนเด้อ ไปมัดผมก่อน
ค่อยกะสั่นก่อนอีหล้าก่อนทุกคนเลย กินข้าวแห้งแล้ว มาเด้อกินข้าวเด้อทางนั้นเด้อ
ได้เวลากินข้าวแล้วทุกคน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
11 โมง
11 โมงแล้วทุกคน
ทุกคนมา มาทุกคน
มาเด้อทุกคนเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ มีผักพร้อมทุกคน จักบ่เคยกินจักเทื่อจ้ะ เคยกินเทื่อนึงก็จนลืมแล้วแต่เหิง ใส่ได้อยู่บ่ ยังไม่ได้ซิม ใส่มันพร้อมทุกคนเลย ใช่บ่ หอมบ่ ง่ายๆ เนาะ ผักนี่ผักส้มๆ ทุกคน ผักตีนตะขาบ
ครั้งแรก
น้องซาร่าก็บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่แม่นครั้งแรกแกงหน่อไม้เลย ครั้งแรกที่กินอันนี้ น้ำดีกะอาบน้ำทุกคน เอาน้ำแดงมาแล้ว
กินข้าวก็ต้องมีผักทุกคน เพราะว่า รถไก่ทางแซวๆ อ่อนคักอันนี้ ผักอันนี้นะ อ่ะ เจ้าอีก
นี่แหละ แนวล้างเว้นเถอะ
น้ำร้อนทุกคน น้ำเย็น หายครับตู้ บ่มีน้ำเย็นนะอยู่บ่ได้เลยทุกคน อากาศมันร้อนมาก มื้อนี้ว่าสิออกไป หน้าพระทุกคนออกไปหาก้อยกุ้ง แรกๆพระ
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปทุกคน คันโทรศัพท์มันสิมีฮ้อนได้ทุกคนเอ้ย คันโทรศัพท์มันฮ้อนแห้งแล้วก็มันอาจมีได้
มือเด้งออกเด้งออกแล้ว มาแกงชุดกระแสบดีเนาะ ประเทศไทยก็ <coughs> อยู่ประเทศไทยก็ฮ้อนคือกันหมดทุกคน ประเทศลาวคือฮ้อนแท้
ร้อนเหมือนนอนในกองไฟเลย
ร้อนมันตกนรกเลยทุกคน
เหมือนซ้อมเลย
<laughs> ซ้อมตกนรก อยู่ดีลิ้นน้ำคือเสียงเป็ด
น้ำเบิ่งอยู่มือว่าตอนเขาเบิ่ง เส้นมาอันนั้นบอก
เส้นมันกระตุก ปีนี้จักสิเฮ็ดหน้าได้จักบ่ทุกคน มันฮ้อนแบบนี้นะ
มันฮ้อนก็แห้งแรงพร้อม
มื้อนี้วันที่ 1ทุกคน ก็ อยู่ในข่าวอ่ะมันมีพายุมา พายุเข้า พายุเข้าลาวอ่ะ แต่สมอยอยู่ คือยังฮ้อนอยู่
วันที่ 2 ที่ 3 เลยต้องหอไปหา
ฮ้อนจนบ่กล้าไปหาอยู่หากินนะทุกคน
เห็นกับพักค่อย
ฮ้อนจนโรงเรียนบ่ได้เข้า
เฮาตอนเช้าตอนแรงพัก
แบบโรงเรียนบ่มีแอร์บ่มีพัดลมนะทุกคน
คาบหนึ่ง เฮาคาบหนึ่ง
ห้องเรียนบ่มีพัดลม แต่อาจารย์สั่งพัก เข้าตอนเช้าเช้าว่าอากาศมันสิเย็นแน่ทุกคน
ห้องค่อย เฉพาะ โรงเรียนที่บ่มีแอร์บ่มีพัดลม คือโรงเรียนประถมบ้านหนองเดินนะมันมีพัดลมกะเขาก็บ่ได้พักทุกคน โรงเรียนข้อยนะมันบ่มีไฟก็บ่มี
นี่คืออะไร มีพัดลมบ่
มีตั้งแต่เฮาอยู่ห้องป.5
จะเสื้อหน้า เขาบ่เห็น
ก็
ออกไปหน้ากะแต่เก้าออกไปกินข้าวง่ายหน้ากะ ยังพออยู่ได้ทุกคน เนี่ยอยู่ไปได้เลย
ลูก โรงเรียนเขาเนี่ย ห้องการก็บ่มีพัดลมทุกคนเลย
ห้องการกับบ่มี
แต่ว่าเฮาไปนานเย็นได้ เพราะว่ามันอันนั้นเด้อ
ห้องการกับบ่มีพัดลมทุกคน จะเว้าถึงแอร์เลยแห้งไก่
มีพัดลมนะห้องหนึ่ง ห้อง441เขาติดให้ลูกเขา
คือนะ
อืม จากอันเขาเล่นพักอันเดียวถึงฝาใช่อะ
เฮาก็คือไปเลย
ติดให้เนี่ย
พัดลม
นี่แหละห้องรถไฟก็มี
ถือพัดลมน้อยๆเลยไป น้อยๆพัดนาน
เฝ้าหมดละ อยากจะได้นะถือไปละ
โหเนาะเพื่อเป็นพัดเนาะ
อยากกันเปล่า
จนบ่ได้ไปถ่ายคลิปทุกคนโทรศัพท์มันโหน
อาจยาก อิ่มแล้วสุดเลย
สวยเด้อ
เอาทุกคน เอาบ่ คนคลิปนี้ก็ขอจบเอาเพียงเท่านี้เลยทุกคน คลิปหน้าจังไปกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคน บ๊ายบาย
ไว้พอกันอยู่คลิปอัน ก้อยกุ้งมื้อแลงทุกคน
ผ่านสิอาจได้
ถ้าโทรศัพท์มันสิ บ่ฮ้อน ฮ้อนทุกมื้อแหละ
ฮ้อนได้ทุกคนเอ้ยอยู่กันไม่ได้
ลิ้นก็ฮ้อนไม่ได้ลิ้นไม่ฮ้อน5 นาทีฉันเนาะโทรศัพท์อ่ะ3 นาที เอามาแล้ว <laughs> สวัสดีเด้อทุกคน บ๊ายบาย